ค่ะรีวิว Huawei P9 นะคะ ปัญหาหนึ่งที่ได้ยินคนบ่นกันเยอะก็คือเรื่องของคีย์บอร์ดเนอะ คีย์บอร์ดมันเป็นคีย์บอร์ดที่แถมมากับตัวของ Huawei เอง เป็นคีย์บอร์ด swype อะไรสักอย่าง กดแล้วก็เปลี่ยนภาษา ซึ่งก็จะแตกต่างจากนิดหน่อย ถ้าเราอยากกลับไปใช้คีย์บอร์ดแบบเดิมเหมือนที่ใช้กับ Samsung หรือว่า Apple ก็ให้เข้า setting นะคะ พอ setting เสร็จมันจะซ่อนอยู่ใน advanced setting กดเข้าไปใน advanced setting แล้วก็ไป language กับ input เสร็จแล้วมันก็จะมี default keyboard อยู่ตรงนี้ เลือกเข้าไปใน default keyboard ก็จะมีให้เลือก 3 อันเป็น Google 2 อันแล้วก็ Swype ก็คือ Google Keyboard English กับไทยเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าพอเริ่มต้นมาจะเป็นภาษาอะไรอันนี้ลองเป็น English อยู่เนอะ เดี๋ยวกลับไปดูที่หน้านั้นกัน เข้าไปในไลน์ปุ๊บ อ่ะ กลับมาเป็นแบบนี้ละ เปลี่ยนภาษาก็กดเปลี่ยนตรงนี้ ทีนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นไทยใช่ไหมคะ นี่เป็นไทยนะ พอกลับเข้ามาในหน้าไลน์นี้ คีย์บอร์ดเริ่มต้นก็จะเป็นไทย